ครับ สวัสดีครับ วันนี้ สิบหก เมษายนนะครับ มาพบกับผมบอยเศรษฐีนาคราชนะครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่วัดอัมพวันนะครับ วัดหลวงพ่อจรัญทิตธรรมโมนะครับ ที่สิงห์บุรีนะครับ ก็มา ถวายภัตตาหารเพลนะครับ เดือนหนึ่งผมจะเป็นเจ้าภาพ อ่าอยู่หนึ่ง หนึ่งวันนะครับ เดือนละวันนะครับ ตอนนี้ก็คือเนี่ยเห็นไหมฮะ ทุกคนก็มีการป้องกัน โรคระบาดนะครับ แม้กระทั่งพระภิกษุสงฆ์ก็มีการใส่แมสนะครับ ก็ฝากบุญให้กับทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับ ในการที่ผมมาครั้งนี้มาเปิด เปิดโรงทานด้วย ถวายภัตตาหารเพลแล้วก็เปิดโรงทานนะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญนะครับ ห่างไกลจากโรคร้าย ตอนนี้ที่วัดอัมพวันก็ไม่ได้รับ ในการบวช บวชเรียกว่าบวชพราหมณ์แล้วกันพูดง่ายๆนะครับ ใส่ชุดขาวอะตอนนี้ก็ปิดรับอยู่นะฮะ ไม่ไม่ไม่ได้มีนะฮะ เพื่อป้องกันโรคระบาดนะครับ ช่วงนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขแล้วกันนะครับ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง ขอให้ทุกท่านรับอนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับ บุญครั้งนี้ที่ผมได้ทำก็คือ ถือว่าเป็นบุญร่วมกันกับทุกท่านด้วยแล้วกัน ขอให้มีความสุขความเจริญเยอะๆนะครับ คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนา แล้วก็ห่างจากห่างไกลจากโรคร้ายแล้วกัน ขอบพระคุณมากครับ จากผมบอยเศรษฐีนาคราช สวัสดีครับ